สวัสดีจ้า อันต้องนั่งค่ะเพราะยืนบ่ได้เพราะกล้องอะมันบ่ได้มันมันมันเห็นครึ่งตัว ต้องนั่งหันนะจ๊ะ มื้อนี้ข่อย ได้อัน มักแตงโมมามักแตงโม สี่สี่ยูโรหกสิบสองเซน เกือบห้ายูโรห้าคูณ สามสิบหกบาท อืมลองคูณเบิ่งเด้อ ข่อย คาดเดาแบบว่าราคาประมาณนี้หนึ่งยูโรสามสิบหกสามสิบเจ็ดบ่แน่ใจเด้อ ก็ประมาณห้ายูโร ลูกนี้ประมาณห้ายูโร โซเฟียฮัลโลกเลกอะ ห้ายูโรนะจ๊ะ ถามลูกสาวแล้ว มาหั่นมาหั่นแตงให้แม่เอ้ยหั่นแตงโมได้ไหม อันนี้ห้ายูโรนะคูณสามสามสิบหกบาทลองเอาหาคูณสามสิบหกกับบ่แพงเพราะปลูกบ่ได้ <laughs> ให้หัวมื้อนี้ก็จะเป็นอนาอนามัยจัดนิดนึงนะจ๊ะ อนามัยจัดแบบว่าใส่ถุงมือค่ะยันหมู่อันเบิ่งอันทั้งบ้านเขาขี้เดียด ก็เลย
Ja ahtaat paikat
สิใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือนะจ๊ะ ก็อันนี้ห้ายูโรนะจ๊ะ ห้ายูโรนะจ๊ะ ก็ไม่แพงข่อยบอกว่ามันแดงหรือมันสีใดเด้อเพราะว่า หยิบมาเลยคันบ่แดงก็ขึ้นบ่ได้ดอกอยากอายไปขึ้นเขา มึงนะ ของนำเข้านะจ๊ะในฟินแลนด์ปลูกไม่ขึ้นนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ หายูคูณสามสิบหกเอาหาคูณสามสิบหกนั่นแหละคือราคาเงินบาทบานเฮา แบบนี้เลยจ้าแดงไหมก็บ่แดงแดงไม่ฉ่ำเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าแดงอยู่นะ ก็จะหั่น เพราะว่า ข่อยบ่กินข้าวยามมื้อแลงพยายามบ่กินข้าว พุ่นเด้หั่นกาแฟหมดเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเบิ่งทรงกับกาแฟกัน สิหมดเร็วๆนี่เพราะว่ามีอยู่กล่องเดียวเนาะ นะจ๊ะ เม็ดมันก็ ให้ลูกกัน รู้จักแท้เอาเองแน่อย่าให้แม่เฮ็ดคุแนวหลาย เออ ก็หั่นแบบนี้นะจ๊ะ โดนๆซื้อกินเทื่อนึงข่อยก็บ่ได้กินดูดอก ขายอันขายลังได้เว้าเล่นขายลังบ่ได้ดอก ใส่แบบนี้อันนี้ก็จะไปแบบทิ้งอ่า ขยะย่อยสลายได้ จักสลายอัน อันบ้านเฮาถิ่มใส่ก็ได้เฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะเขาก็สิเป็นจังซั่นล่ะ คือสามารถเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังได้นะ ก็ประมาณนี้จ้า โอ้ยข้อยก็บ่ได้กินทุกมื้อเด้อมักแตงโมนั่นน่ะ แม่นปีละเทื่อติ เออ แดงบ่ฉ่ำปานใดแต่ก็แดงอยู่ มโนเอาว่ามันแดง
Erittäin kiva.
เห็นปะ อันนี้ห้าห้ายูโรหาคูณสามสิบหก ข่อยบอกว่าเงินมันเท่าใดมื้อนี้
Kaksikymmentä.
ไปกินปีละเทื่อละมักแตงโมน่ะข่อยจำความได้อยู่ ที่บ้านเฮาสะดวกสำบายเนาะ
Y, T,
ก็ ว่างไปโหลดว่ามันอันภัตตาคาร ก็สวยก็กินโลดลูกเอ้ย
Ka.
แม่กินปีละเทื่อเท่านั้นล่ะ
Isi sanoo. M.
นี่จ้ะ
M. M.
Ei, kato, se menee, kol- katsopa, se menee kolmesataa.
อันเอิญลูกเขากล้อง
Se on kolmesataa.
มื้อนี้ซื้อช็อกโกแลตมา
Se on kaksi piste,
ล่อเขาเขาก็ไม่ยอมเขา
kaksi pilkku viisi kymmentä jotain.
ก็ไม่ยอมเข้านะจ๊ะ อันลูกข่อยนี่โพดพ่อคือว่าล่ะเด็กน้อยไม่ได้อยู่น้ำแม่ ตลอดเนาะ
Okei, me, me pois Santeri, tai sun pää lähtee.
อยู่น้ำพ่อแน่น้ำแม่แน่เขาก็เลยเป็นแบบ เด็กน้อยบางคนนะแลนใส่กล่อง
Miten? Äi.
เอาไม้สามไหมลูกตั้นนี่ตู้ตั้นนี่
Okei.
ตู้ตั้นนี่สนอมอยเสียละ ตาละ ตาละ ตาละกะโซคาเมรา
Moi.
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ Mitä sun nimi? Kerro sinne. Santeri.
Mm.
Kahvi ชื่อเล่นเขาชื่อกาแฟ ชื่อภาษาไทยนะจ๊ะ
Mm.
ให้ฮารุกะใต้เล่าตะเนนยะฮารุกะ เอาช้อนกับ เอาส้อมกับจานมาด้วย โซเฟีย สนอมอยลูก
Moi.
เอ๊ะกุกะนายมิสแอนี่ แม่บอกให้สนอมอยภาษาฟิน ลบยกขางกล้องลูกคอย คอยเคยบอกด้วยว่าให้แม่จ้างเงินเขากล้องเขาเอาบ่บ่บ่เอาบ่อยากได้เงินแม่ว่าซั่นบ่อยากเข้ากล้อง ก็หั่นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันล้นจานแล้วก็ได้หลายอยู่เด้ โซเฟียให้เล่าแต่แหนนอย่าฮารุกะให้น้องหน่อยไป อืม สิหวานบ่ อืม น้ำหนักข่อยก็ลงอยู่ กาแฟก็ซอยได้อยู่แต่ว่าถามว่า ข่อยพยายามบังคับเจ้าของนำ เพราะว่าถ้ากาแฟเหมือนนี่ข่อยก็ต้องบังคับเจ้าของอดเอา อดได้บ่บุอันนี้กาแฟยังซอยได้เด้อ้าว
Äiti, tää on vähän,
ตู้เต้นนี่หน้าตา
tää on vähän raaka.
นี่
Raaka.
เอรากามุต มุตเอเชียมินเอฮารุกะนอนี่ไป
Miksi haarukka?
สนอมไม่มอยทางนู้นก่อน
Miksi haarukka?
เอาไปสนอมไม่มอยทางนู้นก่อน
Miksi haarukka?
โอเคไม่เอาเอาไป เอาโกโก้เล่าตะเนนเฮ้โกโก้เล่าตะเนนแม่นาน อืม ไป อืมไปโน่นโป้ด่านไปถ้าไม่นั่งตรงนี้ห้าลูกอิสตูตาล่ะ นี่แหละปีละเทื่อให้ลูกกินบักแตงโมบ่ได้บ่ตัวเด้เรื่องจริงเด้อ ไปกินอย่างอื่นซะแล้วกินแอปเปิ้ลจังซี่นะ อืม เอเชียมันเนี่ยนะลูก ห้ามกินเม็ดมันนะ อย่างหัวเพื่อเราจะเกลียด บอกว่าอย่ากินเม็ดมันนะ เม็ดนี่ยังกระซังมันสิไปออกหากออกอีหยังออกหูออกดังนะตะกี้ข่อยก็กระย่านอยู่เด้อ บ่หวานปานใดดอก เอ้ยเจ้าก็เห็นมาแก่ บ่หวาน ใส่ตู้เย็นบ้าง บ่หวานเลย ซื้อไม่กินเพราะกี่คุยได้ว่าจะกินมักแตงโมซื้อพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็บอกอยู่ว่า
Pelottava. Barbie.
ไม่หวานครับ
Garbi.
ไอ้ยกก็เห็นมาแก่มันแต่อ้นมาแก่มันแต่เอโยรีตะวัน
Vähän vaalea tää vihreä. Tää on tullut.
อืม บ่หวานแบบ Kuka eti puhuu kanssa? Kamera. แม่คุยกับกล้อง อันนี้ใส่ไปทิ้ง มุข่อยบ่มีถังไงที่ว่าย่อยสลายเนาะหมายถึงทิ้งหน้าบ้านน่ะไม่มีแต่มุข่อยมีถังที่แบบซื้อมาแยกต่างหากที่ว่าเฮ็ดพวกอ่า อาหารที่ย่อยสลายได้นั่นจะไปทิ้งอยู่หลังบ้านที่ว่าซื้อมาแยกต่างหากเด้ ถังนั้นก็แพงอยู่เด้
Kaksikymmentäkaksi on viisisataa miljoonaa.
ก็ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็อยู่กับลูกกับเต้า
Katso mitä?
ลูกก็บ่ยอมเข้ากล้อง แต่มื้อนี้คืออยากเว้าอัน
Mites?
อยากอยากเว้าพื้นลูกอยู่ แต่ว่า
Oh.
เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเด็กน้อยไปอาบน้ำอาบท่ามันค่ำแล้ว อยากเว้าพื้นเรื่องอัน
Mä
ตอนรู้ว่าอัน
ammusti, onko
ลูกไผ่
kammusti. Ja sitten se amputtiin maailman
ลูกชายน่ะมักกันกับลูกไผ่เป็นนายๆอยู่ ข่อยคือใจหัวอยู่ข่อยบอกลูกข่อยหั่นน่ะ
Tim.
ยังหัวยังไดเตี้ย ถ้าข่อยก็บ่แน่ใจว่าเขาคบกันบ่เนาะ ตอนเขาไปญี่ปุ่น ก็เป็นแน่ๆอยู่ ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นว่าไปไปงานว่าซั่น ไปงาน แม่ได้ถามว่า ไปกันสองคนบ่ ไปญี่ปุ่นน่ะ ไปกันสองคนบ่ แม่นว่าซั่นมาหางานว่าซั่น ลูกก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวเนาะว่าเขาอาจจะยังไม่แน่ใจหรืออะไรก็ช่าง ฮู้บ่ข่อยวางใด ลูกข่อยมันก็ยังเด็กน้อยเขาก็บ่เคยมีเขายังบ่เคยมีแฟนจังซี่นะ แม่วางสิล่ะ เฮ้ยไปสองคนได้จังใดอย่าไปเขาหล่อเอาเด้ มึงเขาอันระดับใดแล้วก็ซ่านมึงข่อยเว้าข่อยเว้าจังซี่อีหลีถามลูกชายก็เบิ่งเด้อ ข่อยเว้าจังซี่อีหลีลูกหลาเอ้ยเจ้าของอันยังเป็นเด็กน้อยอยู่เขาอันเบิ่งเขาหน้าที่การงานเขากันคืออันมาก่อนลูกชาย ย่านลูกชายถือเขาหลอก บ่แม่นย่านลูกเฮาไปหลอกเขาเด้ข่อยย่านย่านเขามาอัน หลอกให้ฮักจังซี่แล้วเขาถิ่มจังซี่นะข่อยก็เลยว่าบ่แม่นเด้บิ๊กแม่นบ่ บ่บ่มาสายงานซื่อๆอย่ามาว่าอันอันหยังเมืองแม่จังซี่นะแบบในๆจังซี่นะว่าจักแล้วไปสองต่อสองมันแม่นบ่ล่ะก็มางานดีๆว่าซั่น แม่ก็เป็นสงสัยอยู่แต่หังกับบางครั้งเฮาก็คิดว่าให้เขาเรียนรู้โลกส่วนตัวเรื่องเมื่อเรื่องเฮาเฮาก็บ่ไปยุ่งบ่บ่หมายถึงว่าบ่ไปจู้จิกจุกจิกข้อยบ่เคยไปจู้จิกจู้จู้จี้จุกจิกเรื่องลูกเด้ แต่ก็มีในๆมาอยู่จังซี่น่ะ ก็คิดอยู่ได้ไม่ได้เครียดกับลูกนะแต่คิดก็เนาะอันเดียวก็นั่งก็คิดอยู่นะว่าเอ้าบ่เทื่อลูกเจ้าของไปหลงมักเขาบ่เทื่อลูกเจ้าของไปมีหยังกับเขาธรรมชาติของมนุษย์นะคะไม่ได้พูดเรื่องอ่าอัปรีนะ คิดแค่ว่า ถ้าเกิดเพ้ว เขารอให้ลูกอันคอยฮักเขาแล้วเขาถิ่มลูกคอยเฮ็ดจังใด เออ คือ คือเขาเขาเป็นคนที่ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน แน่นอนคอยต้องคิดแม่นบ่มื้อเจ้าว่า คอยต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าอ้าวมันแม่นบ่ มันใช่บ่จั่งซี้นะ มื้อเจ้าว่าบ่ซั่น อันลูกหล่า มันแม่นบ่ล่ะไปงานหยังคือไปสองคนเขาเป็นผู้หญิงเด้ แต่ว่าข้อยก็คิดแค่ว่าเขาเป็นเด็กน้อยแบบว่ามันก็เป็นซี้อยู่แล้วคือจั่งเขาไปเป็นคณะคือจั่งเขาไปกับหมู่สิอาจจะเพื่อนร่วมงานหรือหยังสิแต่ข้อยน่ะเป็นในๆข้อยอยู่เดะในๆข้อยอยู่ข้อยก็ ถามคนอื่นอยู่ถามเหมือนว่า อันก็เขาก็เบิ่งอยู่โพสต์ของเขาอยู่นะว่าเขาไปนั่นไปนี่อิหยังซี้เนาะก็ว่านึกว่าไปสายงาน ก็มีความสงสัย หลายๆอย่างแต่ว่าข้อยก็แค่ว่าอุ้ยตอนนี้ข้อยไปบอกลูกข้อยว่าเอ้ามันแม่นแนวบ่ล่ะบิ๊กไปกันสองคนจั่งซี้มันแม่นบ่ล่ะอย่าไปหลงมักเขาดิถ้าเกิดเขาบ่ฮักเจ้าของเฮ็ดจั่งใดมันเจ็บปวดเด้อลูกถ้าเกิดเขาถิ่มลูกมาจั่งซี้นะข้อยก็ว่าจั่งซี้เพราะเราอายุขนาดนี้แล้วเราเจออะไรมาเยอะแล้วเราไม่อยากให้ลูกเราน่ะอกหักหรืออะไรน่ะแบบว่าไปรักคน คือไป มักคนที่เขาหน้าที่การงานอีหยังเขากะก่อนบิ๊กเออเขาเป็นหัวหน้าวงเขาเป็นนักร้องที่ เดินหน้ามาก่อนบิ๊กจังซี่นะ บิ๊กก็คือเป็นเน็ตไอดอลที่ยังบ่บ่ได้หมายความว่าบิ๊กสิคนสิรู้จักทั่วไทยได้ก็อยู่ในกลุ่มในกลุ่มกลุ่มหนึงในตอนนั้นเนาะ ก็มีอ่าแม่แม่ป้าป้าแบบว่าเออคอยสนับสนุนแฟนคลับที่คอยสนับสนุน แต่ว่าในกรณีที่ไปกันสองคนนี่คอยก็ คอยก็บอกลูกคอยอยู่ว่า อย่าไปหลงมักเขาเด้อถ้าหลงมักเขามานี่ ถ้าเกิดเขาทิ้งบิ๊กเนี่ยบิ๊กสิเจ็บปวดเด้บ่แม่หยังนะแม่โอ้ยมาสายงานมาสั่นมันมาแม่นแล้วล่ะมาสายงานไปกันสองคนจังซี่มันมันไม่ใช่แล้วจังซี่นะเขาก็คิดแต่ข่อยบ่ข่อยบ่เป็นล่ำเขตลูกคือเขาโตแล้ว เพราะว่าการตัดสินใจอย่างไรอย่างเขาจะพูดจะบอกข่อยบ่เคยไปจู้จี้บอกมาเดี๋ยวนี้ คบกันบ่จังไดไปจังไดอิหยังสินะ บ่บ่บ่เคยไปจู้จี้จุกจิกแบบแบบนั้นแบบว่า ให้พื้นที่ของเขาได้เรียนรู้ชีวิตของเขาว่าจะไปต่อยังไง คือจังเฮานี่ แต่ก่อนเนาะอีแม่หามนั่นหามนี่นี่เครียดเถียงตาดูนพุ่นเด้บ่ได้ยอมรับเด้อ แล้ว ในชีวิตความเป็นจริงของคนเฮาน่ะธรรมชาติของมนุษย์มันก็ต้องรู้จักคบคนนั้นคนนี้ข่อยเลยไปไปจู้จุกจิกว่า บอกแม่มา นี่สินะแบบแบบ เอเซนะคุณติปุระเต คือข่อยข่อยบ่ได้ไปจู้จุกจิกแบบนั้น ประมาณว่า ประมาณว่าไอ้แตงโมกับประวานดอกบ่ไปกระได อืม นี่แหละอาหารแรงข่อยเขาไปกินไข่อีกแล้ว เพราะหกโมงเย็นแล้ว ก็กาแฟก็ช่วยได้นะนิดนึงจริงๆอ่ะข่อยก็อยากกินข้าวเหนียวอีกแล้วเพราะตอนเช้ากินข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวเจ้าบอง อบไก่ ปลาแซลมอน
Kumman se haluaa? Kumman haluaa?
Ei se tuli koko ajan jäätelöä.
Kumman haluaa?
Sä söit, sä söit äsken jäätelön, sitten sä söit siihen
Ei kun
น้องอะไรตายากกับปีช่วย
pöntölle ja
mä
กัน
ei kumpaakaan.
haluan.
ซันตูเอ โซเฟียเอไม่อยากกินก็อย่าบังคับพี่ บ่หวาน ซื้ออยู่ห่างๆหนึ่งบ่บอกยี่ห้อห่างดอกอย่าเขาไม่จับ มันก็บ่หวานเหลือ พอกี่คุยบ้านน่ะกินมักแตงโม บอกเรื่องลูกเด้อ พอที่โทรมาด่ากันเนาะให้บอก โทรมาโหลดเบอร์โทรแม่ก็มีแม่เซ็ตแม่ก็มีโทรมาโหลดเลือกว่า ไอ้พวกมันเนี่ย เขาก็ดีใจ ลูกเจอคนที่ดี มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนแบบ แต่เขาก็เชื่อว่าสองคนนี้ เขาแบบดวงเขาสมพงษ์กัน ในธุรกิจการงานหรือหลายๆอย่าง เคมีเขาตรงกัน คือแพ้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่ บิ๊กนะก็เป็นผู้ใหญ่เด็กจริง แต่เขาความคิดและการกระทำเขาโตกว่าอายุ ค่อยนี่ บ่หิวค่ะ ไม่ค่อยหาว่า บ่แม่นว่าบ่บ่หิวบ่อยากกินหยังเนี่ยอยากกินแต่บังคับจงว่าข้าวจะไม่กินนะข้าวนี่แต่เดินมากกว่าหิวค่ะก็สิกินจักคำหนึ่งไปจำแจ่วปลาแดกไก่จักตอนไปแต่ว่ากว่าสิดึกก่อนสินอนก็สิหิวอยู่เด้ แต่พยายามที่จะ ไม่กิน เมื่อวานลายเมื่อวานเท่านะ อันนี้ของนำเข้าหรอกในฟินแลนด์ปลูกไม่ได้นะเดานะคิดว่าปลูกไม่ได้ มันก็ไม่ได้บอกแม่แต่ประมาณเลย อืม เอ๊ะมาเก๋อ่ะเนาะโซเฟียเนาะ มันเนาะอ่ะ น้ำตาลใส่บ่ฮะ ไม่หวานเลย มันนี่อ่ะ ยังไม่ได้โทรหาหลานที่จะโทรอยู่เด้ แต่มันดึกแล้วมันยันป่าเขาเลี้ยงเนาะ ยันมาเกรงใจเขาจริงๆ จริงๆข่อยเป็นมูลเฟซของ ป้าแก้วอยู่เด้แต่ข่อยยังไม่เคยกันกับไม่เคยคุยกันกับป้าแจ๋วนะ เป็นเฟซมีเฟซอยู่ข่อยก็คือจะโทรไปอยู่ข่อยเป็นเกรงใจเขาไหม ทั้งเวลามันบ่ตรงกันนำกับบ่แน่มื้ออื่นเช้าข่อยอาจสิโทรก็ได้ข่อยก็อยากเว้านำหลานเขาอยู่เด้ อันป้าเขาก็เลี้ยงเนาะก็เขาก็สิสำลูกเขาล่ะเพิ่นก็บ่มีลูกเนาะ แต่ว่าโทรไปตอนนี้ก็แต่ว่าก็คิดอยู่ว่าจักใดมื้อใดมื้อหนึ่งอ่ะข่อยก็ต้องโทร เพราะหยัง เขาก็จำแม่เพิ่นนึงไหมหนึ่งล้านเดี๋ยวข่อยไหม อืม เมื่อวานดอกกินอ่างมุเจ้าซื้อบ่แซ่บบ่นัวหยังล่ะมันหยังลูกสาวข่อยยังว่าไม่หวานเลยไอ้ตีว่าซั่นแม่ไม่หวานเลยว่าซั่น เก่งๆเด็กน้อยสองคนนี่ลูกน้องตั้งหลายคนหน้าที่การงาน จักอิหยังแหน่มาลุงตุงนางค่าใช้จ่ายเนาะ ไม่ว่าอาชีพไหนมันก็เหนื่อยด้วยกันทุกคนนั่นแหละ สายงานแต่ละอาชีพของข่อยก็เมื่อยของคนหนึ่งก็เมื่อย มันต้องมีเมื่อยแหละเมื่อยบางอย่างแหละบางบางคนนี่ คือจังข่อยนี่บ่ได้ใส่สมองใช้มือทำงานกรรมกรคือจังแฟนข่อยนี่พ่อใหญ่หัวล้านนี่ ก็ ใช้สมองทำงาน แต่เขานั่งอยู่กับหม่องหน้าคอมแต่ใส่สมองหลายเด้ เอออยู่กับคอมเนาะบ่แม่นนั่งอยู่เฝ้าคอมมันสิได้เงินเด้คำนวณนั่นคำนวณนี่เด้ตัวเลขเด้เป็นตาปวดหัวนำเล่าอยู่ดอก แต่ข่อยกรรมกร กรรมกรดีๆล่ะ เว้าแล้วก็ได้ มีใบหมอมาข่อยสิได้ไปเอ็กซเรย์ไง เพราะว่าข่อยมีโรคประจำตัวเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์หมายถึงว่าที่ลอดอุโมงค์ที่นอนเข้าไปเห็นบ่ที่ว่า เขาบ่ให้ใส่เครื่องประดับบ่ให้แต่งหน้าไม่ให้แบบว่าให้แบบสะอาดสะอาดไปเพราะเขานอนแล้วก็เขาก็สีตามที่เขาบอกเนาะก็จะลอดอุโมงค์ไป อยู่ในตรงอุโมงค์น่ะ คือนี่ยังบุอืมภาษาบ้านเฮาไหม เอิ้นแต่อันเอ็กซเรย์อุโมงค์ในอุโมงค์มีแต่บางสีเป็นตะตกเป็นตะอันนะตกใจอยู่เนาะแคบๆเนาะ กะสร้าง แต่ว่าให้ หมอตรวจแล้วบ่เป็นหยังเฮาสิได้สบายใจ แต่ข้อยก็คิดย้านอยู่เด้มันแคบๆแหม เป็นลอดไหลเข้าไปแหมเขาใส่คนแล้วก็เขาก็กดไหลเข้าไปแหม สิแสงแพรบๆๆๆข่อยก็สิ ยุงสั่นคือย้านได้ฝรั่งบางคนเด้อมันบ่เอาเด้เอ็กซเรย์แบบนั้นมันบอกว่าไม่เอากลัวแบบเขาไม่ชอบอยู่ที่แคบจังซี่น่ะ ข่อยจมแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ได้กินหมักแตงโมเออได้อ่างหมักแตงโมบ่แซ่บบ่แซ่บก็คือ คืออยากกินซื่อๆบ่ได้กินโดนแล้วอย่าว่าปีเถาะ มันปีละเทื่อก็ยังนับได้ว่าแม่นสองปีเทื่อหนึ่งบ่ บางเทื่อก็ซื้อมาเป็นซีกบางเทื่อมันก็เป็นซีกที่มันปาดไว้แล้วมันก็ ติดราคาไว้เลยก็มีแต่ก็ซื้อมาเป็นลูก จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวจะพาเด็กน้อยไปอาบน้ำซาวน่าเพราะวันเสาร์เราจะซาวน่ากันคือก่อฟืนก่อไฟจังซี่นะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ